สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูอาการเครื่องซักผ้า น้ำไม่ยอมตัดนะครับ นี่คือที่เราตั้งไว้ น้ำอยู่ที่ระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็คือน้ำจะครึ่งถังแล้ว ยังไม่หยุดไหลเลยน้ำอยู่ระดับนี้นะครับจะครึ่งถังแล้ว ยังไม่หยุดไหลกันเลย แล้วก็เดี๋ยวเรา จะไปลองหาดูว่าอาการมันเกิดจากตรงไหนนะครับ ลองไล่เช็คจากข้างบนตรงนี้ก่อน เราก็จะกดปล่อยน้ำออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยเช็ค ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราถอดฝาครอบตรงด้านหลังตรงนี้ออกก่อนครับง่ายๆนะตรงนี้ออกก่อน ก็หลักๆก็ให้เช็คที่ pressure switch นะครับ แล้วก็ตรง solenoid วาล์วน้ำตรงนี้ ก่อนว่าอันไหนเสียว่า ก็เช็คประมาณว่าสายพวกนี้ครับ สายแรงดันพวกนี้มันรั่วหรือเปล่า ก็เปิดฝาข้างหลังนะครับ เปิดฝาข้างหลังแล้วก็เช็คว่าสายแรงดันข้างหลังเนี่ย หลุดไหมรั่วไหมแล้วก็เช็คตัวนี้นะครับ เช็คตัวนี้ pressure switch ตัวนี้ เราก็จะมาเปิดฝาด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีฝาที่ครอบอยู่ข้างหลังก็จะมีน็อตอยู่4ตัว ข้างละ2ตัว เพื่อที่เราจะเช็คดูว่าสายแรงดันอันนี้มันหลุดหรือว่ามันชำรุดมันเสียมันรั่วหรือเปล่า เดี๋ยวไปถอดดูกันครับ เมื่อเปิดฝาหลังแล้วเราก็จะเจอสายแรงดันเส้นนี้นะครับ เช็คดูตรงนี้ว่า ตรงนี้แน่นดีหรือเปล่า รั่วหรือว่าได้ใส่ มันสายมันขาดมันชำรุดหรือเปล่า ลองดูลองเช็คดูดีๆนะครับ ว่าตรงนี้ก็มีผลนะ ก็ไล่ขึ้นมาจนถึงสวิตช์ pressure switch ตัวนี้นะครับ pressure switch ตัวนี้ ก็คือ เบื้องต้นให้สันนิษฐานว่า 2 ตัว นี้ก่อน มันก็จะมีวิธีการเช็ค ตัวนี้ด้วยการเปิดน้ำ เปิดน้ำครับ เปิดน้ำ เปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำไว้ มีน้ำเข้าถังหรือเปล่า ไหลเข้าถังไหม ถ้าไม่มีน้ำไหลเข้าถังก็แสดงว่าโซลินอยด์ ตัววาล์วน้ำตัวนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมปิดน้ำก่อน ต่อไปก็คือ ให้สันนิษฐานว่า เป็นตัวนี้ ลองเช็คตัวนี้ก่อน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเครื่องอย่างเครื่องซักผ้าของผมมันเก่าแล้วมันนานแล้วผมก็ จะเปลี่ยนไปด้วยกันเลยเพราะว่าสายยางเมื่อกี้จับดูก็เหมือนจะแข็งๆแล้ว มันตัวประมาณ น่าจะ100 กว่าบาทมั้งครับไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองเช็คอีกทีแล้วก็จะไปหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า มีมิเตอร์หรือว่าอะไรก็ มีมิเตอร์วัดก็ เอามิเตอร์เช็คก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวไปเช็คกันครับ ตัวนี้ pressure switch นะครับในกรณีที่ เรามีมิเตอร์วัด เราก็จะลองวัดดูนะครับว่า ตัวนี้ มีปัญหาจริงๆหรือเปล่า ถ้าเช็คเราจะต้องเช็คที่ ให้ยึดที่ขากลางเป็นหลักนะครับขากลางนะครับเป็นหลักขากลางนี้นะครับเห็นไหมครับ ครับ ถ้าเกิดเราเวลาเราเช็คอะเราแต่เช็คอะเราเช็คที่ขากลาง แต่ขาซ้ายขาขวาเข็มจะต้องไม่ขึ้นนะครับ ถ้าปกติ อันนี้ก็คือขึ้นทั้งหมดเลย แต่ตรงไหนก็ขึ้น โอเคครับอันนี้ก็คือสรุปว่าก็คือตัวนี้ เสียนะครับตัว pressure switch ตัวนี้เสียนะ เราก็จะตั้ง มิเตอร์ไปที่ 1K ก็ได้นะครับ ตั้งย่านมิเตอร์ไปที่ 1K ก็ได้นะครับ สำหรับตัวที่ตัวใหม่นะครับอันนี้ตัวใหม่ ตัวที่ใช้งานได้จริงๆก็จะ ตัวใช้งานได้จริงๆก็ เราจะจิ้มสองขาข้างนอกนี้นะครับนี่ก็จะขึ้นนะครับ เข็มก็จะขึ้น เข็มก็จะขึ้นนะครับ แต่ถ้า เราจิ้ม ตรงขากลางนะครับตรงขากลาง จิ้มตรงไหนเข็มก็จะไม่ขึ้นนะครับ เข็มก็จะไม่ขึ้น เข็มก็จะไม่ขึ้นนะครับ เข็มก็จะไม่ขึ้นนะครับ เราก็จะมาถอด สาย แรงดันน้ำตัวนี้ออกก่อนนะครับเปลี่ยนไปเลยครับเพราะว่า ของใหม่ที่ เราซื้อมา เขาแถมสายยางมาด้วย เราก็จะเสียบกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ใส่กิ๊บล็อกสายก่อน แล้วก็จะเสียบกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ สายใหม่ก็จะแน่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าสายเก่านี่จะรู้สึกว่าจะแข็งๆแล้ว กิ๊บล็อก ที่นี่ แล้วเราก็จะมา ต่อนี้เทสดูก่อนนะครับ ต่อตัว pressure switch ก็เสียบปลั๊กไม่ต้องกลัวหลงนะเพราะว่าเขาจะมีล็อกอยู่แล้ว ไม่เหมือนกันนะครับจะใส่สลับไม่ได้ครับ ตั้งระดับน้ำเลย ตั้งไว้ที่1ก่อนก็พอนะ ตั้งไว้น้อยๆครับเวลาน้อยๆก็พอ น้ำไหลแล้วนะครับ น้ำไหลแล้ว เดี๋ยวเราจะ มาดูว่าเราตั้งระดับน้ำไว้ที่1ครับ น้ำจะตัดตรงที่ระดับ1หรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกน้ำตั้งไว้ที่ระดับ1แต่ว่าน้ำขึ้นไปครึ่งถังแล้วแต่ก็ยังไม่ตัดนะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยน pressure switch ไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนสายไปด้วยพร้อมสายที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับ120 บาท ซื้อมาใน เว็บลาซาด้า เราก็เดี๋ยวลองกันนะครับ จะตัดให้ ตอนนี้ น้ำก็ตัดแล้วนะครับ ก็คือสรุป คร่าวๆก็คือตัว pressure switch ตัวนี้ เสียนะครับ เราทำการเปลี่ยนใหม่ สั่งซื้อมาใหม่ พร้อม แถมสายมาให้ด้วยเส้นหนึ่งสายนิ่มๆเลย เพราะสายเก่าก็เหมือนจะแข็งๆแล้วล่ะ ครับสำหรับวันนี้ งานซ่อม เครื่องซักผ้า LG รุ่น 12 กิโล ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้ว่า จะซ่อมอะไรอีก ขอบคุณครับ